มาแล้วมาแล้วค่ะ คุณผู้ชมทุกๆท่าน ต้อนรับเข้าสู่ดาราเดลี่บันเทิง WeekEnd พบกันเป็นประจำเวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป เจอเจอกันได้หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook daradaily dot com และ YouTube daradaily official เป็นหนุ่มสุด cute ที่มีแต่ความน่ารักความสดใสให้กันเสมอค่ะ สำหรับน้องเป็นต่อจีรภัทร แถมไม่นานมานี้เจ้าตัวเพิ่งจะมีโอกาสได้เจอกับซุปตาจีนสาวสวย จ้าวลู่ซือ ทำเอาประทับใจสุดๆ รวมทั้งถามถึงไอดอลในดวงใจของเขาด้วย เดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์สุด exclusive กันเลยค่ะ
เจอพี่แบมครับงาน วี ที วี ใช่แล้วก็เหมือนกับว่านั่งดูเลยตั้งแต่เริ่มทักทายยังไงพูดภาษาพูดภาษาอะไรบ้างก่อนก่อนขึ้นมาบนเวทีพูดอะไรบ้างอีกอีกไม่นานเดี๋ยวจะมีการเริ่มแล้วนะครับขอให้ทุกคนเข้านั่งประจำที่อะไรอย่างงี้คือเก็บรายละเอียดทุกอย่างเออเรียกว่าแบบว่าศึกษาศึกษาแต่ละ step step ของเขาเฮ้ย
อะไรยังไง
<laughs> เนี่ยติดตามแล้วเนี่ย
เล่าหน่อย
ไม่ไม่มีอะไรเราแค่รู้สึกว่าเออแบบเคยเห็นคือจริงๆอ่ะเคยถ่ายเคยถ่ายรูปกับน้องน้องบลูแล้วยังเป็นน้องแหละเออแต่ว่าเราเรียกว่าคุณบลูแล้วกันเออเคยเคยถ่ายรูปกับเขาแล้วแต่ว่าตอนนั้นคือรู้สึกว่าตัวเองคือ แย่มากไม่ใส่ฟิลเตอร์ ก็เลยก็เลยจะกลับมา เรียกว่า ไม่เขาเรียกว่าอะไรแก้ตัว ในหัวคือมีคำว่าแก้แค้นแก้แค้นใครแก้ตัวใหม่ใช่แล้วก็เลยแบบว่าเอ้ยแบบอุตส่าห์เจอเขาแล้วในห้องแต่งตัวอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบว่าเขาว่างอยู่ไหมอะไรอย่างงี้แอบดูอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็ น่าจะดูว่างอยู่นะก็เลยแบบว่าให้ให้พี่เขาไปช่วยขอถ่ายรูปด้วยแล้วก็แบบว่าเออเราก็วางมาดประมาณนึงแหละเออเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเป็นแฟนคลับหรือเปล่าเอออะไรอย่างงี้จริงๆก็สนับสนุนทุกคนเออเราก็แค่แบบว่า keep cool อยากถ่ายรูปด้วยอะไรอย่างงี้
แล้ว moment ที่ไปตามถ่ายจ้าวลู่ซือยังไง
น่ารักมาก โดนตก ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนแรกดูดูซีรีส์เขามาก่อนครับใช่ แอบรักให้เธอรู้เรื่องนี้สนุกมากคือติดตามซีรีส์เขามาก่อนแล้วแล้วก็เพิ่งดูจบในวันนั้นเลยคือแต่งหน้าตีห้าครึ่ง แล้วก็ <laughs> แล้วก็นั่งนั่งรอเวลาแล้วก็นั่งดูซีรีส์ไปเรื่อยๆแล้วก็สองตอนสุดท้ายคือน้ำตาจะไหลก็แบบว่าคือไปก่อนคือเล่นดีมากคือเจ้ารู้สึกคือเล่นดีมากจริงๆจริงๆทั้งนักแสดงทั้งเรื่องนะครับน่าน่ารักมากแต่ว่าเรารู้สึกว่า แบบเจ้าลู่ซือเป็นเป็นนางเอกแค่แบบไม่กี่คนเองมั้งที่ทำให้เรารู้สึกแบบทำไมเขาดูมีเสน่ห์จังเลยที่แบบว่าในทุกๆท่าทางของเขาในการพูดในอะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งแบบพอพอดูมา ยี่สิบห้า อี พี อย่างเงี้ยมันยิ่งแบบผูกพันกับตัวละครที่เขาเล่นแล้วเราเราเชื่อจริงๆว่าเขาเป็นตัวละครตัวนั้นอะไรเงี้ยแล้วมันประจวบเหมาะกับว่าอ้าววันนี้ได้มาเจอเขาตัวเป็นๆอะไรอย่างเงี้ยคืออยากเห็นว่าเขาเป็นคนยังไงเหมือนที่เราคิดไว้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ตื่นเต้นตื่นเต้นก็รอรอดูแล้วพอเขาประกาศชื่อจ้าวลู่ซือมาแล้วทุกคนกรูกันเข้ามาฮะแล้ว มองไม่เห็น <laughs> มองไม่เห็นก็เลยแบบว่าก็เลยมีคลิปแบบว่ากระโดดกระโดดคือมองหาจริงๆว่าอยู่ไหนเดินมาหรือยังอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่แล้วก็สุดท้ายเราก็เห็นเห็นเขาแล้วก็แบบ คือเอ้ยน่ารักจังเลยอะไรอย่างงี้แล้วก็พอยิ่งแบบว่า จริตการ การถ่ายรูปอะไรเงี้ยคือระดับโลกมันเป็นอย่างนี้นี่เองเออแล้วยิ่งเจอเขาบนเวทีพูดภาษาไทยยาวมากคือ ใช่ คือเราเราเห็นเลยว่าเขาเตรียมตัวมาเพื่องานนี้แล้วก็เหมือนแบบใส่ใจรายละเอียดมากๆว่ามาเจอแฟนๆชาวไทยแล้วเตรียม พูดภาษาไทยที่มันยาวมากๆแล้วก็แบบไม่ไม่ได้ดูโพยไม่ได้ดูอะไรเงี้ยคือแบบเขาให้ใจเรามากๆด้วยแบบ
เอ่อสวัสดีค่ะทุกคน ฉันคือ ลูซี่นักแสดงจริงค่ะ เอ่อขอขอบคุณเวทีเวทีเชิญฉันมากรุงเทพ ฉันเอ่อรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เข้าร่วม งานนี้ยินดีที่ได้พบกันขอบคุณนะคะ ขอบคุณ แฟนคลับชาวไทย ที่อยู่เคียงข้าง และ สนับสนุนฉันตลอดเวลา เอ่อร้อย ทุกทุกนะคะ รัก ทุกทุน นะ รักทุกทุกคนนะคะ รักทุกทุกคนนะคะ
น่ารักมากโดนตก ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ฮะเดี๋ยวจะตามกลับไปดูซีรีส์เขาเรื่องก่อนๆที่แบบว่าอีกหลายล้านเรื่องที่เขาเคยเล่นมาด้วยสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับรับปริญญาออนไลน์ไปแล้ว <laughs> ใช่ก็คือตอนแรกจริงๆจริงๆมี plan ที่จะกลับไปแต่ว่ามีมีปัญหาเรื่องเวลาเรื่องอะไรอย่างนี้นิดหน่อยด้วยครับก็เลยแบบว่าไปไม่สำเร็จเออยังไม่ยังไม่ได้มีโอกาสไปในในช่วงที่แบบรับอันนี้เพราะว่าทำทำแบบปัญหาต่างๆไม่ทันใช่เราก็เลย นั่งใส่ชุดครุยรับอยู่หน้าคอมแล้วก็ดู live เขาประกาศชื่ออะไรอย่างนี้ให้ฮะแล้วก็มีเพื่อนๆถ่ายส่งมาให้เพราะว่ามีขึ้นชื่อเราที่บอร์ดนะหรืออะไรอย่างนี้หลักๆก็คือมีผลงานการแสดงแน่นอนครับเพราะว่าปิดกล้องไปแล้วในอนาคตได้ดูแน่นอนอ่ากับใครในกระจกกับเพราะเธอคือรักแรกครับผมแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีหลังจากนี้ในอนาคตใช่ไหมครับอันใกล้ก็คือจะมีอีเวนต์มีอีเวนท์ที่แบบว่าเออขึ้นบนเวทีเล่นกิจกรรมกับแฟนๆอะไรอย่างงี้ครับก็สามารถติดตามว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างจัดที่ไหนบ้างมีงานอะไรบ้างทำอะไรบ้างผ่านทาง Inside Artist ที เอช นะครับเป็น Official สามารถติดตาม schedule ต่างๆได้แล้วก็ยังมีคอนเสิร์ต Last One ด้วยอ่าเรียกว่าเป็น กลับมารวมตัวกันอีกนานๆทีนะครับงานฮาโลวีนที่สยามครับผมของ Flex ใช่แล้วก็ใครว่างก็มาติดตามกันได้นะครับ ตลกมากก็คือเราแซวๆกันครับด้วยความที่แบบว่าเรานานๆทีจะได้แบบว่ากลับมาซ้อมด้วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแล้ววันนั้นน่ะมันเป็นแบบวันซ้อมวันแรกที่หลังจากที่ห่างหายกันมานานแล้วก็เริ่มมาแล้วคนที่หนึ่งใน เอ ฉันอยู่ตรงนี้นะเลทนิดหนึ่งแล้วตอนนั้นเป็นต่อก็คือนั่งอยู่บนพี่วิน ที่วินก็คือกำลังจะถึงแล้วอยู่หน้าอยู่แยกเพชรบุรีใกล้ๆจะถึงตึกแกรมมี่แล้วแล้ว ฉันก็ยังไม่ถึงเธอแป๊บเดียวฉันอยู่ตรงนี้ ผ่านไปอีกคนหนึ่งไม่ไม่ก็คือไม่รู้อยู่ไหนไปถึงไม่มีใครมา <laughs> ใช่แต่ว่าเป็นเป็นแค่วันนั้นครับคือมันแบบวันนั้นคือรถติดมากขนาดขนาดตอนนั่งนั่งมอเตอร์ไซค์ก็คือโอ้โหติดสุดๆเลยแล้วเพื่อนคือนั่งรถยนต์กันมาอะไรอย่างเงี้ยฮะก็แบบทำความเข้าใจได้แต่ว่าหลังจากนั้นทุกคนก็มากันตรงเวลานะครับสามารถ เออเดี๋ยวทุกคนแบบจำภาพว่าทำไมแบบเอ้ยพวกนี้มันเป็นคนแบบไม่นี่หรือเปล่าแต่ว่าจริงๆคือไม่ใช่เป็นเป็นเรื่องของอุบัติเหตุครับวันนั้นเออ
แต่ช่วงนี้คู่นะเขาก็คิมิโนโตะกันอยู่นะช่วงนั้นช่วงเนี้ย
ใช่ช่วง
ไม่ต้องพูดเลยเหรอว่าคู่ไหนรู้เลยเหรอ
ไม่ไม่ต้องพูดเพราะว่าช่วงนี้เขามีผลงานร่วมกันอ่าก็สามารถไปติดตามผลงานได้นะฮะ ขายขายเพื่อนพูดไปเรื่อยคนไทยมากแบบโยนอะไรมาก็แบบว่าพูดไปเรื่อยเออ ใช่ก็พี่ต้าอู่กับออฟโรดนี่ก็มีซีรีส์ด้วยกันนะครับรักไม่รู้ภาษาสามารถไปติดตามได้นะครับ แล้วก็ไดมอนด์ก็มีละครของตัวเอง Across the Sky อ่าพี่เจียวกำลังจะมีผลงานออกมาใกล้มากๆแล้วเพราะว่าเขาว่าเขา spoil มาว่าเดือนตุลานี้อ่าก็คือใกล้มากๆแล้ว ส่วนเป็นต่อก็อย่างที่บอกไปนะคะ สามารถติดตามได้ผ่านทาง Official นะครับ ในทุกๆอย่างเลยเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังเนาะฝากแฟนๆรอเพลงด้วยอ่าอาจจะมีซิงเกิลใหม่หรือว่ามีเอ่ออะไรใหม่ๆให้มานะครับ ตอนนี้อยู่ใน process ที่แบบว่าเริ่มเริ่มตอนนี้แบบว่าเตรียมดินและเตรียมดิน อ๋อยังคือยังไม่งอกเมล็ดเลยแต่ว่าเตรียมดินอยู่ <laughs> ก็จะกดดันกดดันทีมงานนิดนึงเอออะไรอย่างเงี้ยตอนนี้กำลังเตรียมดินแล้วก็แบบเขี่ยเขี่ยแล้วเดี๋ยวจะเดี๋ยวเตรียมเมล็ดแล้วค่อยค่อยลงเพาะก่อนอะไรประมาณนี้ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
อัปเดตชีวิตตอนนี้ก็กลับสู่เมืองกรุงค่ะ
ค่ะ
ก็มาอยู่เป็นสาวกรุงเทพเหมือนเดิม แล้วก
อืม็
เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ดูแลลูกนะคะ
อืม
แล้วก็ต้อง comeback กลับมาทำงานแล้วค่ะ
อืมหลายๆคนแบบแบบหอบเสื้อเสื้อผ้ากลับมาเลยใช้คำนี้ได้เลยไหมพี่อุ้ม
ขนรถหกล้อกลับมาค่ะ
เออ ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเอากลับมาหมดเมืองกรุงของเรา
ก็เสื้อผ้าของใช้ของเราของลูกของเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะข้าวของเครื่องใช้ก็ก็ขนมา
อืมอืม
แต่ก็ยังมีบางอย่างที่เราก็ยังเอาไว้ที่เชียงใหม่เผื่อว่าน้องๆดิสนีย์ปิดเทอมอาจจะต้องกลับไปเที่ยวบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
ตัดสินใจนานไหมในการที่จะแบบต้องขนทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างกลับมาตั้งต้นใหม่ที่นี่เลย
นานค่ะ ทุกอย่างใช้เวลา
อืม
ทุกอย่างต้องไม่ใช้แค่อารมณ์ในการตัดสินใจอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ต้องใช้สติคิดแล้วก็ไตร่ตรองให้ดี
อืม
เพราะมันเป็นเรื่องของไม่ใช่แค่อนาคตอุ้มคนเดียว มันคืออนาคตของลูกด้วย อย่างที่บอกว่าไม่มีใครอยากให้ลูกแบบว่าไม่ได้อยู่ครบครันพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าอย่างที่บอกว่าเออสุดท้ายมันมันมันก็ถึงทางที่เราทั้งสองคนก็ตัดสินใจร่วมกันแล้ว
อืม อืมจริงก่อนหน้านี้มันมีเวลาคุยกันมากน้อยแค่ไหนก่อนที่จะแบบเออโอเคนะโอเคฉันไม่ไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยได้คุยได้ปรับกันมากน้อยแค่ไหน
เหตุผลเหตุผลที่
จริงๆมันก็สามเดือนกว่านะคะที่ที่ได้พยายามอย่างทุกอย่างแล้วล่ะค่ะที่จะให้มันออกมาได้สวยงามที่สุดสำหรับ
อืมอืม อืม อืม
ความสัมพันธ์ของเราสองคนที่มันจะไม่ toxic ใส่กัน
อืม
ไม่โกรธไม่เกลียดกันสามารถทำหน้าที่ของความเป็นพ่อเป็นแม่ได้เพื่อลูก
หลายคน
อืม
เหตุผลที่
ก็ยังอยากรู้ปัญหาและก็เหตุผลที่เราตัดสินใจ
อืม
ปัญหาคิดว่าไม่น่าจะต้องพูดถึงแล้วเนาะเพราะว่าเอ่อคิดว่าทุกคนก็น่าจะพอรับทราบเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหตุผลที่ตัดสินใจก็อย่างที่พูดไปเยอะเยอะแล้วเหมือนกันในรายการอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเออมันก็อืมสุดท้ายแล้วมันคือเรื่องของคนสองคนที่มันมันคิดกันไปคนละทางมันเลือกกันในคนละทางแล้วมันก็หาจุดจบว่ามันจะเป็นยังไงสุดท้ายจุดจบมันก็คือโอเคเรามาทำหน้าที่ของพ่อกับแม่ให้ดีที่สุดเพื่อลูกดีกว่า
อืมอืม
เหตุผลที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้เลยจริงๆคืออะไรเอ่ย
ยอมรับ
อ่าเหตุผลที่หนักหนาที่สุดสำหรับเราเลยคืออะไร
ขออนุญาตถามเรื่องนอกใจ
อุ้มว่ามันก็มีแค่ไม่กี่เรื่องสำหรับหัวอกคนเป็นเมียหัวอกคนเป็นแม่ที่มันจะจะจะรับไม่ได้นะคะ
อืม อืมอืม
มันมันมีครั้งหนึ่งสองครั้งสามครั้งอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆเราคงไม่ต้องลง detail ขนาดนั้นเนาะว่ามันจะกี่ครั้งแต่มันเป็นครั้งที่เขาเรียกว่าอะไรอะมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมัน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 ยาก
อืม
ยาก
แสดงว่าก่อนก่อนที่เราจะตัดสินใจคือเรารับรู้ปัญหานี้แล้วแล้วเราก็ทบทวน
ใช่ค่ะเราก็ตั้งสติก่อนอันดับแรกพอเรารับรู้เราก็มีการคุยกันคุยกันแล้วก็อ่าตั้งสติก่อน
อืม
กลับบ้านก่อนกลับมาอยู่ในที่
อืม
safe zone ของเราก่อนแล้วก็พอเราทั้งสองคนสงบในเรื่องของอารมณ์กันทั้งคู่เราก็มาใช้เหตุผลคุยกันว่าอ่ะ เหตุที่เกิดขึ้นเพราะอะไร การแก้ไขคือยังไง ทางออกคืออะไร สุดท้ายมันก็จบตรงที่ว่าโอเค เราสองคนก็ได้จดทะเบียนหย่ากันเรียบร้อย
อืมอย่างทุกๆครั้งที่มันเกิดปัญหาเราเราหันไปพึ่งใครได้บ้างไหมพี่อุ้มเพราะว่าเราก็ไปแบบอยู่ที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยซะส่วนใหญ่
จริงๆ ถ้าทุกครั้งที่เวลามีปัญหาเนี่ย อุ้มก็ไม่ได้มีใครเลย เพราะว่ามีแค่
อืม
มีแค่เขาอยู่แล้วเราไม่ได้มีเพื่อนหรือสังคมที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่ามันจะคุยกับพ่อแม่ตลอดทุกเรื่องอยู่แล้วพอมีเรื่องอะไรเนี่ยก็คุณพ่อคุณแม่น้องสาวน้องชาย
อืม อืม
โชคดีว่าตอนนั้นที่มันมีปัญหาเนี่ยน้องชายอยู่ด้วย อ่าแล้วก็อย่างน้อยเราก็ยังมีน้องชายที่เป็นคนในครอบครัวเราตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
ในวันที่
แล้วช่วงช่วงที่แบบก่อนจะตัดสินใจอะค่ะเขาขอโอกาสในการปรับปรุงตัวหรือขอโอกาสในการแก้ตัวอะไรอย่างเงี้ย
ขอโอกาสไหมเหรอคะ อืม มัน มัน มันไม่ได้มีการกระทำที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ทำให้เรา
รู้สึกแบบนั้น
สัมผัสได้ว่ามันคือการขอโอกาสแก้ตัว มันเป็นเพียงแค่คำพูดเฉยๆ
แสดงว่าเรารู้ว่ามันไม่จริงใจเราก็เลยรู้สึกว่าแบบในสิ่งที่เขา
ถอยมาดีกว่า
ถอยดีกว่า
ทุกอย่างมันขึ้นอยู่การกระทำไหมอะคะ ถูกไหมคะ เหตุที่มันเกิดก็คือการกระทำ เพราะฉะนั้นการแก้ไขมันก็ต้องเป็นการกระทำ ทุกอย่างเราดูที่การกระทำอะค่ะ
อืม
ตอนเขายอมรับความจริงตอนที่คุยกัน
ก็ยอมรับ
อืม
แสดงว่าเขายอมรับ
อ่ะแต่เหมือนอย่างที่ล่าสุดที่เขาโพสต์มาเหมือนแบบทำนองว่าแบบมันอยากรอเราอยู่ง้อเราอะไรอย่างเงี้ยเราอันนั้นก็คือ
ที่มันอยากจะบอกว่าอยากจะซ่อมบ้าน
อยากซ่อมบ้าน
อยากจะซ่อมบ้านหรือแบบ feel แบบอยาก
แล้วคนตีความว่าเหมือนง้อไหมคะอยากให้กลับมา
อืม ไม่ใช่ค่ะ
อ่า
ไม่ใช่ง้อหรือว่าไม่ไม่ใช่การง้อหรือว่า
ไม่มีคือไม่ได้ง้อหรือว่าไง
หรือว่าเรารู้สึกว่าเขาไม่ได้ง้อ
หรือว่าเรารู้สึกว่า
หรือว่าเราบ้านใหม่โอลี
คือเขาก็ลงสื่อของเขาเองลงโซเชียลของเขาเอง แต่เขาไม่ได้มาพูดอะไรกับอุ้มอะค่ะ
อืม อืมคือเราไม่ได้รับรู้เลยกับกับสิ่งที่เขาโพสต์
อ๋อแสดงว่า
คือเราไม่ได้ follow ซึ่งกันและกัน
อ่า
คืออุ้มก็ไม่ได้ทราบว่าตัวเขาจะโพสต์อะไรเมื่อไหร่ยังไงแล้วอุ้มก็ไม่ได้ไม่ได้ติดตามกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม เออ ค่ะแล้วอืม
แล้วตอนที่เราเราย้ายกลับกรุงเทพเราเขามีติดต่อมาบ้างไหมคะ
คุยกันเรื่องลูกค่ะ ทุกอย่างก็คือคุยกันเรื่องลูกอย่างเดียว
อืม
เพราะว่าเขาก็ต้องเป็นคนดูแลน้องดิสนีย์อะค่ะ
อ่ะ
อืมอืม
อ่า ในใน ใน ในตามสัญญาที่เราตกลงกันอะไรเงี้ยค่ะ
แต่แต่คือนับนับตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ก็คือเขาไม่มีแบบว่าเธอกลับมาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยไหม
ในในแนวในแนว
มาง้อด้วยตัว
มาง้ออะไรเงี้ยมีแบบ
ในแนวง้อ
เองมาแบบ
จริงจังไม่มีเลยเหรอ
อะไรอย่างเงี้ย
ว่า
ที่แบบโทรมาแบบเธอกลับมาเถอะอะไรเงี้ย
ที่เรารู้สึกว่าเออนี่ การง้ออะไรอย่างเงี้ยรู้สึกไหมคะไม่มี
คุยกันแต่เรื่องลูกค่ะ
โอ้
อืมแล้วแล้วพอพอนะวันนี้เราเห็นว่าเออเขาเขาอยากจะซ่อมบ้านเรารู้สึกยังไงบ้างคะเรารู้สึกยังไงบ้างแม่หรือเราจะซื้อบ้านใหม่
แล้วเราเรารู้สึกยังไง
อย่างที่อุ้มบอกค่ะ บ้านใหม่ only no renovate ค่ะ renovate มันก็มีรอยร้าว
เออ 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 อ่
อืม
รอยร้าวนั้นจะให้ทำยังไงอะคะ
า
ยาแนว
อืม
ยาแนวเราก็เห็นถูกป่ะเราก็เห็นยาแนวตรงนั้น
เออ เออ เออ
ทุบบ้านทำบ้านใหม่เราก็ยังยังอยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นเราก็ บ้านใหม่โอลี่ค่ะ
เออ
ขอถามหน่อยขอถามขอถามหน่อยว่าพอเห็นเขาง้อเราแบบอยากซ่อมบ้านอ่ะในพื้นที่ของเขาแต่ไม่ได้มาคุยกับเราจริงจังเรารู้สึกไงบ้างรู้สึกว่าเขาแบบ
อ่ะ ถ้า
ทำที่เล่นจริงๆไหมหรือยังไง
อย่างที่อุ้มบอกค่ะทุกอย่างอุ้มดูที่การกระทำ
อืม
ระหว่างทางที่มันก่อนที่เราจะย้ายกลับมา มันมีเรื่องของการกระทำ
อืม
เราดูที่การกระทำอย่างเดียว
อืม
อืม
คำพูดใครๆก็พูดได้อุ้มก็พูดได้ว่าจะอย่างพูดอย่างนี้เขาพูดได้ทุกอย่างทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่การกระทำเพราะฉะนั้นเราเชื่อการกระทำมากกว่า
อืม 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 อืม
นะวันนี้ในวันที่เราได้ move ออกมาแล้ว เราก็ดูที่การกระทำเหมือนกัน
อืม
ไม่กลับไปหาผู้ชายคนนี้แล้วแหละ อ่า
ในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งนะคะอุ้มก็ เราต้องรักตัวเอง
อืม
เราต้องเห็นคุณค่าของตัวเองเพราะว่าอุ้มรู้สึกว่าอุ้มเป็นอาจจะไม่ใช่ผู้หญิงที่ดีที่สุด
อืม
อาจจะไม่ได้ perfect ไปซะทุกเรื่องแต่ในเรื่องของความรักความซื่อสัตย์ความใส่ใจการเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างอุ้มถือว่าอุ้มได้ มอบให้กับเขาไปหมดหมดทุกหมดทั้งหัวใจจริงๆหมดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น เราไม่ได้อยู่กับครอบครัวเราทิ้งครอบครัวทิ้งงานในวงการพี่ก็ไม่เคยเจออุ้มเลยตลอดสี่ปีที่ผ่านมาก็คือไม่ได้เจอกันเลย
อืม อืม
ว่าเราไม่ได้เราก็คือทิ้งแล้วก็ฝากทุกอย่างไว้กับเขาจริงๆ
อืม
แต่ในเมื่อ มันมัน เขาไม่ได้เห็นคุณค่าและมันได้ทำลายลงไปแล้วจบไปแล้วเพราะฉะนั้นก็ ทางออกที่ดีที่สุดก็คือเราต้องเป็นพ่อและแม่ที่ดีให้ลูกแค่นั้นเอง
อืมอืม
และแล้วถ้าถามถึงสภาพจิตใจนะตอนเนี้ยครับมันกี่เปอร์เซ็นต์แล้วในตัวเราเอง
เอาจริงๆมันก็ดีขึ้นนะคะเพราะว่าอุ้มมียาใจก็คือน้องดิสนีย์แล้วคือ
อืม
อืม
เขาเป็นเด็กที่ support เราตลอดทุกเรื่องทุกอย่างแล้วเขาก็คือใครก็จะเห็นอยู่แล้วว่าอุ้มเลี้ยงดิสนีย์มาด้วยมือของอุ้มเองด้วยน้ำพักน้ำแรงด้วยใจของอุ้มเองจริงๆอะไรเงี้ยด้วยแบบการดูแลจริงๆเพราะฉะนั้นมันก็เลยว่าเขาก็คือเหมือนแบบอยู่กับเราเสมอมันก็เลยทำให้เราอ่ะมีกำลังใจในทุกๆวันที่จะใช้ชีวิตต่อไป
อืม
เพียงแต่ว่าโอเคนะวันนี้สถานภาพของเราสองคนไม่เหมือนเดิมแล้วดิสนีย์ก็เริ่มจะเข้าใจนะคะ
อืม
ตอนแรกบอกบ้านพัง
คือบ้านพังแม่ก็เลยต้องมาอยู่
บอกว่าบ้าน บ้านพังคือตอนแรกเขาก็ถามว่าทำไมเขาต้องย้ายบ้านทำไมเขาต้องมาเรียนกรุงเทพเพราะเมื่อก่อนเนี่ยเวลามากรุงเทพคือเขาจะรู้ว่าอ๋อมาเที่ยวหาอากงอาม่าแค่มาเที่ยวแต่บ้านเขาเพื่อนเขาโรงเรียนเขาอะอยู่เชียงใหม่ทำไมหม่าม้าต้องพาพาเขาออกมาจากตรงนั้นอะไรเงี้ย
อืม อืม อืมอืม
ก็บอกเขาว่าเนี่ยเห็นไหมบ้านรอยร้าวเต็มไปหมดเลยลูกเดี๋ยวบ้านจะพังแล้วอะไรเงี้ยเราต้องซ่อมบ้านเขาก็บอก แล้วป๊าป๊าล่ะ
อื
ทำไมป๊าป๊าไม่มาด้วยอะไรเงี้ยก็บอกอ๋อป๊าป๊าต้องอยู่ซ่อมบ้านไงป๊าป๊าอยู่ซ่อมบ้านกับเจเจนะเดี๋ยวดินี่ไปอยู่กับมาม่ากับอากงที่กรุงเทพอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็ค่อนข้างเข้าใจค่ะ
ม อืม
ซึ่งคิดว่าน้องน่าจะรู้แค่นี้ก่อนให้ให้รู้แค่นี้ไปก่อน
ใช่ค่ะ เพราะว่าเขาก็ยังเด็กอยู่อะค่ะ ก็ยังไม่ได้ in detail อะไรลึกมากนะคะ
มีมีเรียกเรียกร้องไหมคะว่าแบบเอออยากเจอป๊าป๊าอยากนอนกับป๊าป๊าหรืออะไรอย่างเงี้ยมีไหมพอ
จริงๆเราเป็นห่วงเราเป็น
คือจริงๆดิสนีย์เขาติดอุ้มอยู่แล้วอะค่ะ
พอย้ายมาอยู่นี่แล้ว
เพราะว่าอุ้มนอนกับเขามาตลอด เลี้ยงเขามาตลอด เขาก็เลยเหมือนแบบไม่ได้ ไม่ได้พูดถึงอะไรเยอะอะไรเงี้ยค่ะ
การที่คุณพ่อคุณแม่ต้องแยกกันนะคะเราเป็นห่วงน้องเรื่องนี้ไหมในอนาคตที่เขาโตขึ้นมา
เอาจริงๆ ตอนแรกเป็นห่วงมากนะคะว่าเขาจะมีปัญหาไหมอะไรเงี้ย แต่ว่าพอสุดท้ายแล้วเนี่ย เราได้พูดได้คุยได้ได้บอกเขาได้อธิบายให้เขาฟัง จริงๆเด็กเขาค่อนข้างเข้าใจและโตมากๆเลยนะคะ คือเขาได้เห็นในโมเมนต์ที่อุ้มแบบว่าทุกข์ร้องไห้เศร้า
อืม
คือเขาก็แบบใจไม่ดีอะนึกออกไหมคะ แต่พอวันที่อุ้มเข้มแข็งไม่ร้องไห้แล้ว แล้วมีพลังในการที่จะดูแลเขาได้เหมือนเดิมอย่างเงี้ย เขาก็มีความสุข เหมือนเด็กเขาได้พลังที่เราส่งไปให้เขาอะ มันมีผลต่อเด็กมากเลยอะค่ะ ถ้าพ่อแม่แบบจะดีไหมถ้ามานั่งทะเลาะกันต่อหน้าลูกเสียงดังทะเลาะด่ากันต่อหน้าลูกให้ลูกเห็นน่ะ ลูกไม่มีความสุขแน่นอน แล้วลูกก็อยู่ในสิ่งที่มันเป็น toxic แล้วก็มันผลกระทบพวกนี้มันจะตกถึงลูกแต่ถ้าวันนี้เราเป็นพี่น้องกัน
อืม
เราเป็นเพื่อนกัน เราเป็นแค่พ่อกับแม่ให้ลูกอะ กลายเป็นว่าบรรยากาศในบ้านมันก็ไม่ตึงเครียด แล้วลูกเขาก็ happy เขาก็จะได้พลังดีๆในการใช้ชีวิตของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งแต่ย้ายกลับมากรุงเทพเขาได้มาหาลูกบ้างไหมเคยมาหา
อืม
ยังค่ะ ยังแต่ว่าเดี๋ยวเขาก็จะมาตอนที่ดิสนีย์จะเปิดเทอม
อืม
เขาก็จะมาส่งดิสนีย์เข้าโรงเรียนด้วยอะไรอย่างเงี้ย คือก็มีการคุยกันว่าถ้าเขาอยากจะลงมาหาลูกบ้างช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี้ย
ถ้า
คืออุ้มก็ไม่ได้กีดกันนึกออกไหมคะว่าไม่ให้มาไม่ให้เจออะไรเงี้ย
อืม
คือตามวาระความเหมาะสม ถ้าเราว่างเราพาลูกไปเจอเขาได้
อืม
อะไรเงี้ย คือเขาก็แบบว่าเออมา มาหาซื้อคอนโดไว้ที่กรุงเทพเผื่อเวลาที่ลูกแบบมาก็จะได้ไปอยู่กับเขาบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แล้วอุ้มอุ้มสามารถเจอเขาได้ไหมคุยกันได้ไหม
อ๋อเจอได้ ก็ตอนที่อยู่เชียงใหม่ก็อยู่บ้านหลังเดียวกันอยู่ด้วยกัน
ในระหว่างที่มีปัญหา
ในระหว่างที่มีปัญหาที่เราเลิกลากันเพียงแต่ว่าเราแยกส่วนกัน เขาก็อยู่อีกหลังนึง
อืม
อุ้มก็อยู่อีกหลังนึงอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าถามนะวันนี้คือเราให้อภัยได้ไหมในหลายๆเรื่องหลายๆราวที่มันผ่านมา
ให้อภัยแต่ไม่กลับไป หรือว่ายัง
หรือว่ายังเออต้องใช้เวลาต่อไป
ต้องใช้เวลา
ทุกอย่างต้องใช้เวลา
อืม
แต่ว่าที่แน่ๆคือ move on แน่นอนไม่ return
ที่แน่ๆก็คือ move on
แล้วตอนนี้มีแบบคนเสนอบ้านใหม่
ไม่มีเลย
<laughs>
ไม่มีเลย
บ้านใหม่ที่แปลว่าผู้ชายคนใหม่
เออ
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 ไม่มีเลย
เพราะว่าแฟนเพราะว่าแฟนๆที่เข้าไปคอมเมนต์บอกว่าแบบบ้านที่ดีคือบ้านใหม่
บ้านที่ดีคือบ้านใหม่ก็
เออ
ก็อยากจะมีแต่ยังไม่มีค่ะ ยังไม่มี ยัง ยังไม่ได้เปิดใจด้วยค่ะอุ้มไม่ได้
อืมอืม
ยังไม่เข้มแข็งยังไม่แข็งแรงพอที่จะมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่แล้วก็รู้สึกว่าเราไม่อยากเอาใครเข้ามาในความสัมพันธ์ตอนนี้ในขณะที่เรายังไม่เข้มแข็งพอ
อืม อืม
มันจะทำให้ทุกอย่างมันไม่ราบรื่นมันไปได้ไม่สวยเพราะฉะนั้นตอนนี้อุ้มไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักเลยค่ะ
อืม
คือโฟกัสแต่เรื่องลูกเรื่องงานเรื่องชีวิตดีกว่าว่าอนาคตต่อไปเป็นยังไงต่อเพราะว่าเราก็อายุมากขึ้นทุกวัน
อืม อืม
ถ้าเราหมดแต่นั่งมาคิดเสียดายอดีตว่าทำไมอย่างนั้นทำไมอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ได้เดินหน้าสักทีเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ก็คือต้องเดินหน้าต้องทำงานต้องหาเงินต้องเลี้ยงลูกให้ดีที่สุดและมีความสุขที่สุดส่วนตัวเองก็ต้องสวยที่สุดแซ่บที่สุด
อืม เออ
จริงจริงๆแอบกลัวไหมว่าเราเคยทุ่มสุดตัวให้กับคนคนหนึ่งแต่พอแบบมันทำให้เรากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่
ไอเรามันก็คนคลั่งรักซะด้วย
<laughs>
เราก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นคนคลั่งรักแต่ด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมาต่อไปนี้ก็คือก็ไม่ได้คลั่งรักแล้วค่ะต้องมีสติอย่างน้อยทุกสิ่งทุกอย่างคือเราเอาลูกเป็นหลักค่ะ
อ่า อืม
ลูกเราจะต้อง ถ้าจะมีใครสักคนเข้ามาคนคนนั้นต้องรักลูกเราและลูกเราก็ต้องรักเขา
อืม
ลูกบอกว่ามาม่าดิสนีย์ขอโอปป้า
อ่า
request เลยเหรอ
ดิสนีย์พูดต้องถามดิสนีย์
ดิสนีย์พูดแล้วเหรอ
เอาโอป้ามาจากไหนอะ
สิบอก เขาชอบเกาหลีคือเราเปิดซีรีส์เกาหลีดูเขา
อ๋อ ใครใครคนไหน
คังโฮคังโฮเขาก็จะมาม่าเอาแบบคังโฮนะ
เออ
แล้วมามาต้องไปตามใจลูกไหมคะ
มาม่าต้องไปอยู่บ้านที่โซลไหมคะอย่างเงี้ย
สายเก่าก็โอเค ก็แต่ก็มีคนเชียร์ไปสายฝอเยอะ
เออ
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 ก็อยากรู้ว่าหาที่ไหนคะ
เออ
เขาหาที่ไหนกัน
ทายทายบ้านใหม่ของแม่ตอนนี้เป็นไงทายคนใหม่ที่จะเข้ามาดูแลแม่
ไทป์แม่เหรอคะคือด้วยความอายุอานามแม่ก็ขนาดนี้แล้วอะ
เออ เออ
แม่ก็คิดไม่ออกเลยจะกินเด็กก็
ก็ยังไง
ได้ยังไง
เออ
ได้อยู่นะแม่
แต่ก็แซบอยู่น
เดี๋ยวนี้เทรนเทรนนี้
กินเด็กได้ไหม
ะ
กำลังมา
เดี๋ยวนี้เด็กเขาก็ไม่ได้
เออ
เด็กเขาจะกล้ากินเราไหม
เด็กเด็กเขาไม่มายแม่เดี๋ยวนี้
หรอเด็กเขาจะ
เออ
เฮ้ยมีลูกมีมีอายุขนาดนี้เราก็ไม่รู้ไงคือเราก็ยังไม่รู้เลยคิดแต่ว่าต่อไปนี้ขอให้เจอคู่บุญคู่บารมีแค่นั้นพอ
เออ เออ
มีมีไปมูบ้างไหม
ไม่ได้มูเรื่องความรักเลย
อ่ะ
เพราะว่าคือเราขอแต่ว่าขอคู่บุญบารมีขอขอหมดเวรหมดกรรมกับคู่เวรคู่กรรม
ก็เข้าใจละใจละ
อ๋อ
แค่นั้นจบ
เออ
อันนี้คือขอ
อะไรนะคะ
<laughs> ไม่ได้สาบอะไรใช่ไหมคุณแม่
ไม่ได้สาบอะไรใช่ไหม
ฮะ
ไม่ได้สาบขอให้ตัว
ไม่ได้สา
เออ
เอง
เราเป็นสายมูไงเราต้องไหว้พระสวดมนต์ทุกวัน
อ๋อ โอเค
เออช่วงนี้เขาฮิตพ่อแม่ไปไหมฮะโทรไหมฮะ
พระแม่ลักษมี
ไม่ได้โทรพระแม่ลักษมีแต่คือเรียกว่าบูชาที่บ้านเลย
โทรคืออะไร
โอเค
ตอนนี้อุ้มมีทั้งพระแม่ลักษมีพระแม่อุมาเทวีพระแม่กาลีพระแม่ปัจจังกี
เออ
พระแม่กาลีก็คือเลนกลาง
ราเทวีพระแม่มังตาคีบ้านเปิดเปิดสำนัก
อยู่เลนกลาง
องค์พ่อพระพิฆเนศเป็นที่บ้านเป็นเป็นเกือบร้อยองค์นะก็บอกให้เยอะมาก
<laughs> อืม
ตอนนี้แม่ก็รับงานได้ทุกอย่างในโลก
แม่รับงานค่ะทุกเปิดรับทุกช่องทางนะคะเบอร์ผู้จัดการขึ้นค่ะ
เออ เออตอนนี้เริ่มมีงานติดต่อเข้ามาเยอะยังครับพี่อุ้ม
เรื่อยๆค่ะเรื่อยๆก็
อืมอืม
อยากทำงานเราเพราะว่าแต่ว่าเราก็อาจจะต้องดูเรื่องเวลาด้วยด้วยความที่ดิสนีย์อ่ะที่เลี้ยงเขามาตลอด
อืม
พอเราจะต้องกลับมาทำงานอ่ะบางทีตัวเราเองเนี่ยแหละคิดเยอะกลัวว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราไปทำงานลูกจะน้อยใจไหมลูกจะเสียใจไหมที่แบบมาม่าไม่มีเวลาให้เพราะเขาติดแม่มากไงคะ
อืม อืม อืม
เราเลี้ยงร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่เราเลี้ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เขาแบบขนาดแบบขออนุญาตเขาเขายังแบบไม่ให้ไปไม่อะไรเงี้ยเราก็ต้องพูดกับเขาว่าเออมาต้องทำงานหาเงินนะลูกอะไรเงี้ยเขาก็แบบ ก็เข้าใจแต่ก็งอแงตามสายเด็กอะไรเงี้ยค่ะอืมเดี๋ยวแม่ก็อาจจะผลักดันลูกเข้าวงการแทน
อืมอืม เอ อนี่ไง
ได้อยู่
เลิศ
อ่ะถามถึงเรื่องที่หน้าอกหน้าใจเอาออกไปเป็นยังไง
เป็นยังไงล่ะคะแล้วตอนนี้เป็นยังไงคะ
เออ
กลัวมันจะไม่แซ่บเหมือนเก่าไหม
เออ รอดูแล้วกันอาจจะ comeback กลับมา
เออ
เออ
ใส่เข้าไปใหม่เหรอแม่
ถอดเข้าถอดออกเป็นเรื่องง่าย
อันนี้แสดงว่ามีความคิดที่เอากลับเข้าไป
มีความคิดค่ะ
อืม
มีความคิดค่ะ
เออ
คืออย่างที่บอกคนเราต้องรักตัวเอง
อืม
เมื่อก่อนรักผู้ชายมาเยอะแล้ว แล้วก็คิดว่าเออแขวนแขวนไปเถอะยังไงก็ไม่ได้คิดจะมีใหม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เขาก็เคยเห็นเรามาหลายเวอร์ชั่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ไม่ด้วยเรื่องสุขภาพเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าณตอนนี้ถ้าเราต้องกลับมาทำงานอ่ะเราจะมานมห้อยนมเหี่ยวก็ไม่ได้
อืม
เราจะมานมแบบ เออใส่เสื้อผ้าแล้วเกาะอกก็ไม่อยู่อะไรเงี้ยเราก็คงจะต้องอาจจะต้อง comeback หวนคืนวงการกลับมานึกออกไหมคะด้วยความที่
เออ
เราต้องขายความเป็นอุ้มลักขณาความเป็น character เราด้วยอะไรเงี้ยค่ะอย่างที่ผ่านมาคือเราไม่ได้รับงานแล้วไงแต่ในเมื่อตอนนี้ต้องกลับมาทำงานแล้วอุ้มคิดว่าอุ้มอาจจะกลับมา
อืม
comeback ค่ะ
เอออุ้ยแต่ตอนนี้ก็สวยอยู่นะ
จะไซส์เดิมไหมคะจะไซส์เดิมไหม
ค่ะ
จะจะกลับมาไซส์เดิมไหมคะ
ไม่เท่าเดิมค่ะเดิมมันใหญ่เกินไป ไม่ไหวปวดหลัง
<laughs>
อาจจะแค่ minimal mini ใจ
นัดวันยังนัดวันยัง
เออ
โอ้ยต้องดูเลิกดูยาม
จะไปด้วยเหรอ
ได้เลิกยัง
จะไปด้วยเหรอ
New beginning new beginning
เออ
รอเลยรอชมเลย
เออเอาดิ
เอาดีเออ
หมอไหนหมอไหน
หมอนะ แม่หนูเล็กกว่าแม่
ก็จ้าวลู่ซือ friendly ขนาดนี้แล้วจะไม่ให้เป็นต่อปลื้มได้ยังไงล่ะคะ เอาเป็นว่าฝากแฟนๆ เข้าไปดู เอ็ม วี ช็อต feel แรงไปไหมเพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มน้อยคนนี้กันด้วยนะคะ และในช่วงท้ายรายการแบบนี้เราก็มีสินค้าดีๆ ที่คุณต้องมีติดบ้านมาฝากกันค่ะ สำหรับครีมอาบน้ำแบรนด์ดาราเดลี่ Brightening and Perfuming Shower ตัวนี้ต้องบอกเลยว่านอกจากจะทำความสะอาดผิวกายแล้ว ยังทำความสะอาดแบคทีเรียได้ดีอีกด้วย เขานะคะยังช่วยทำให้ผิวของคุณไม่แห้งตึง สะอาดสดชื่นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ ที่สำคัญมีกลิ่นหอมละมุนตลอดทั้งวัน ด้วยสารสกัดจากดอกซากุระ วิตามิน บี สาม และไฮยาลูรอน ช่วยให้ผิวกระจ่างใสและชุ่มชื้นค่ะ shower ขวดนี้นะคะ ขนาด ห้าร้อย กรัมค่ะ ปกติราคาอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท และวันนี้โปรโมชั่นดีค่ะ ซื้อ shower หนึ่งขวด แถมฟรีถุง refill ขนาด ห้าร้อย กรัม หนึ่งถุง จัดส่งฟรีนะคะ สนใจก็สามารถ inbox กันเข้ามาได้นะคะ ในช่วงของรายการ หรือโทร ศูนย์ แปด หก สาม สอง สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง สาม ค่ะ ที่สำคัญตอนนี้แฟนๆ สามารถเข้าไปช็อปได้แล้วนะคะ ทั้งใน Shopee และ Lazada เพียงพิมพ์ภาษาไทยว่าครีมอาบน้ำดาราเดลี่ค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะ เผลอแป๊บเดียวก็หมดเวลาของรายการดาราเดลี่บันเทิง WeekEend แล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แต่ก่อนจากกันขอย้ำช่องทางการรับชมรายการเราอีกสักครั้งนะคะ เจอเจอกันได้ใหม่ สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป ชมสดๆทาง Facebook daradaily dot com และ YouTube daradaily official วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ